ขอเสนอภาพยนตร์ บูเด็ดเผ็ดมัน Code of Honor ให้เสียงภาษาไทยโดย ปุ๋ยจุลินทรีย์ Easy Easy ถ้าเลือกยากละ Hard เล่นยากนะครับ แนะนำให้ง่ายๆก่อน หลักการทั่วไปของการเล่นเกมให้มันก็คือ ให้คุณจินตนาการว่าคุณคือส่วนหนึ่งในเกม
Tango 4, get through to the first village and destroy the fuel stock.
ไม่รู้เขาพูดอะไรผมไม่รู้เรื่อง แม่ถ้าเสียงวิ่งดังขนาดนี้ ไอ้พวกนั้นมันคงรู้นะว่าเรามาแล้วเนาะ วิ่งมากก็เหนื่อยครับ เดินไป ศัตรูสองคน ค่อยๆขาดไป บหนึ่งเรียกบสองพบศัตรูสองคนกำลังแบกปืน สงสัยจะเป็นนิโกมองไปดำทั้งตัวเลย เฮ้ยมันมืดขนาดนี้ถ้าสู้กันตอนกลางคืนมันจะเห็นตัวมันเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้นั่นมันเงา นี่ล่อมันเลย มันถือปืนขนาดนี้มันคงไม่พูดกับเราละเฮ้ยระเบิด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 เฮ้ยหนีดิโอ้โหเกือบเลือดเกือบหมดเลือดเกือบหมดโอ้ยโดนยิง นี่เรียบร้อยเสร็จไปสองลาย มีกระสุนพุ่งมาโดยไม่ วิ่ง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  นี่เรียบร้อย ปืนเล็กๆของผมยิงให้รถระเบิดได้ ไม่ใช่นะมันถังน้ำมัน ต้องไปยิงต้นไม้ทำไมเล่า คนเนี่ย ไอตัวเล็กๆทำไมผมถึงมองเห็นนะครับท่านผู้ชมอาจจะอยากรู้ เพราะว่าผมเล่นมานานแล้ว แม่ อย่างกับมีตาทิพย์เนาะไอตัวเล็กๆอ่ะ เรายังเห็นได้เลย จะไม่ให้ชนะได้ไง เลือกแบบง่ายอีกต่างหากนะ เดี๋ยวบางคนเขาหมั่นไส้ คนที่เขาเคยเล่นเกมอันนี้สรุปนะครับ พูดง่ายๆก็คือคนที่เขาเล่นเก่งๆกว่าผมก็มีเยอะแต่อันนี้เอามาให้ดูเพราะว่าเท่าๆที่ผมดูแล้วไม่ค่อยเจอเกมนี้ใน YouTube เลย นี่เอาบาซูก้าไปกิน เอาไปอีกสักนัดไหม ปืนเล็กดีกว่า หากล่องพยาบาลก่อน โอ้โหโดนยิง ตายแล้วจะตายแล้ว นี่ได้ไรเฟิลละเรียบร้อยมึง หายใจเริ่มหายใจแรงนะครับ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ต้องหากล่องพยาบาล ถ้างั้น คุณอาจจะ เล่นไม่ผ่านด่าน วิ่งหาตามกระต๊อบ เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันบอก มา ข้าได้กล่องพยาบาลแล้ว นี่ก็คือถังน้ำมันนะครับ คุณจงยิงถังน้ำมันถ้าคุณไม่ยิงถังน้ำมันปุ๊บถังน้ำมันจะไม่โดนยิงอ๋อไม่ใช่ คุณก็จะ ไม่ผ่านด่าน ก็คือด่านตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เก็บอย่างเดียวเก็บอาวุธเก็บปืนเก็บเลือด เก็บกระสุน เก็บให้หมด ไปต่อไป เฮ้ยยิงอะไรเล่า มีรถมาหนึ่งคันวอ2เรียก เฮ้ย ยังไม่ได้รับวอเลยยิงละ เตือนภัยเตือนภัย มีรถหุ้มเกราะมาคันหนึ่ง เจ้าจงระวังไว้ให้ดีท่านมีบาซูก้าก็เอามาเตรียมยิงมันและหาที่หลบซะ ทำไมที่บ้านเราเขาเรียก อาวุธหัวปลี ก็ลูกกระสุนมันเหมือนหัวปลีไง เรียบร้อยนัดเดียวจอด ปลอดภัยละเอาปืนเล็กมาเอาบาซูก้ายิงคนเนี่ยโคตรช้าเลยนะครับเพราะว่า ยิงไม่ค่อยโดนมันเท่าไหร่หรอก ได้ยินแต่เสียงกระสุน สงสัยจะสุยหัวเราไป หัวสุยหัว มันดังมาจากทางไหน เก็บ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  เรียบร้อย ยิงข้าสิข้าตีลังกาออกมาให้แกยิงแล้ว กลับไป ควรจะรู้ด้วยว่า เราว่ายน้ำเป็นหรือเปล่านะครับ ลงมั่วเดี๋ยว ตกน้ำตาย ได้อีกแล้วหัวปลี ปกติผมจะเข้าทางด้านหน้านะครับเข้าด้านหน้าก็ได้ ด้านหลังก็ได้ แต่ตอนนี้อ้อมไปเข้าข้างหลังดีกว่า เพราะว่า จุดประสงค์ของเราก็คืออยู่ข้างหลังถ้าเราไปโจมตีจากข้างหน้าโอ้โหต้องฝ่าด่านเยอะแยะแต่ถ้ามาโจมตีข้างหลังเลย ก็มาถึงเป้าหมาย โดยเร็ว เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ยิงมาจากตรงนี้เหรอ นี่ไอ้พวกดำคนดำ กว้างมาเลยกว้างมาเลยกว้างไม่ถึงเราหรอก นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ อย่าไปยิงถังระเบิดนะครับอย่าไปยิงนะ ยิงปุ๊บคุณก็ตายเลย ถ้าจะยิงคุณต้องไปยิงไกลๆ มันหลบตรงนั้นเรายังเห็นอีกเนาะ
I think that throwing a grenade inside and running really fast would be the best plan for now.
มันพูดว่าไง นี่ บาซูก้าไปกิน ผ่านด่านแล้วยิงมั่วเลยเดี๋ยวโดนมันตายเอง
They managed to call for help.
ออกมาไกลๆนะครับถ้าจะยิงถังน้ำมันอยู่ใน กระต๊อบนี่แหละ เรียบร้อยนี่ก็คือ
They managed to call for help.
จุดประสงค์ของเรา มีรถมา
Tango 4,
เรียบร้อยไอ้นี่ เป็น
Okay, the target is down.
เฮลิคอปเตอร์ของเรานะครับโอเคผ่านด่านไปแล้วเรียบร้อยด่านแรกผ่านไป